ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Orga Rising Gamer กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกม Sqube Darkness นะครับผมซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่ามืดมนนะครับผม สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับผมโอเค ถ้าแปลชื่อเกมผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยจะเก่งด้วยนะเรื่องภาษาอังกฤษนะโอเคก็ ถามว่าทำไมผมต้องมาเล่นเกมนี้ก็เนื่องจากว่าผมไปบังเอิญเจอในโฆษณา Facebook มาเนาะ เห็นเกมนี้มันน่าสนใจดีผมก็เลย อยากจะมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับผมโอเคนะ ถามว่าเกมนี้ไปเล่นยังไงโอเคเดี๋ยวจะเล่นให้ดูแหละโอเคงั้นเราก็มาเริ่มกันเลย นี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ต้องระวังด้วยนะ อุ๊ย เนี่ย ต้องระวังตรงนี้ด้วย นี่มาแล้ว ต้องเช็คดูดีๆก่อนเผื่อมา ถามว่าเกมนี้มันเล่นง่ายไหมก็ง่ายอยู่มันไม่ค่อยยากหรอก ขึ้นอยู่กับที่สเต็ปของเราเนี่ยแหละ นะก็อุ๊ยมันมีกับดักด้วย อุ๊ยตาย โอเคงั้นเราก็ต้องมาเริ่มใหม่นะโอเคก็ไม่เป็นไรหรอกอุ๊ยอุ๊ยเจอ เกือบไปแล้วเมื่อกี้ปุ่มมันกดไม่ติด เมื่อกี้ที่ปุ่มไม่ติดเลยเมื่อกี้นี้อุ๊ย มาว่ะ มันจะกลับมาไหมเนี่ย แค่ทำไมตอนแรกๆมันยากจังวะ ก็ เกือบ อยู่ ต้องหลบก่อนต้องหลบไอ้แสงไอ้ตรงนี้ก่อน ไม่งั้นเราจะตายได้อุ้ย เอ้า เกือบตายแบบไม่รู้ตัวเลยเมื่อกี้นี้ เกือบตายแบบไม่รู้ตัวเลยเมื่อกี้นี้คือตายบ่อยมากเลย เกมเล่นไม่ค่อยยากแต่ตรงนี้คือยากมากเลยตรงที่กับดักนี่แหละ มาแล้ว เกือบแล้วไหมล่ะกู อุ้ย นี่ ไปเรียง อุ้ย เอ้า ไอ้เหี้ยตายอีกแล้ว โอเค แม่งตายได้ตายดีจริงๆเลยนะตัวเราเนี่ย ซึ่งก็ไม่ทันตักอะไรเลย แม่ง เฮ้ย เกือบ ไอ้เหี้ย เกือบตายอยู่ ไอ้เหี้ย เกมนี้กูยังเล่นไม่ซ้ำเลย เฮ้ย ไอ้ตัวนี้อันตรายว่ะ อุ๊บ เกือบ ไอ้เหี้ย ไอ้ตัวเดิมนี่ว่ะ นี่เจอตัวเดิมจริงด้วย เราดูดีกว่า ว่าไอ้ตัวนั้นจะมาหรือเปล่า รอไอ้ตัวนั้นมาก่อน ไปแล้ว อุ๊บ อุ๊บ นี่เกือบตาย อุ๊บ โอเค เราพอหลบได้อยู่ อุ๊บ นี่ ก็พอได้อยู่ ตรงนี้กูจะได้หรือเปล่าเนี่ย รอไอ้ตัวนั้นมาก่อน เดี๋ยวค่อยไปทีเดียว เฮ้ย มันยังอยู่ อุ๊บ นี่ โอ้โห สองตัวเลย เหี้ยเอ้ย โอ้ สามเลยเหรอ เชี่ย มันเกินไป เฮ้ย เกือบตายกู อุ้ย เอ้า ตาย เอาใหม่ก็ไม่เป็นไรหรอก อุ้ย แม่งไม่ถึงไหนแม่งมาเลยเหรอ ก็พูดหลบน้ำได้อยู่ อย่าขยับ แม้แต่เสี้ยวทุกวินาที ไม่งั้นจะเจออันตรายแบบไม่รู้ตัว อุ้ย ตายเลยกู โอเค ไม่รู้ว่าเราจะได้กี่กิโล โอ้ เออ เกือบ เชี่ย เกือบไปแล้ว อย่านะ อย่า อย่า อย่าแม้แต่สุกเสี้ยววินาทีเลย อุ้ยเหี้ย ไม่รอด เชี่ยไม่รอดเลยเมื่อกี้นี้ อุ้ย อุ้ย เชี่ยมาไวมากเลย นี่นะมันไม่เอาจุดเริ่มต้นเลย อย่านะ อย่า อย่า อย่าแม้แต่ทุกเสี้ยววินาทีเลยอุ้ยอุ้ย เกือบแล้ว เชี่ยแม่งมาสามตัวเลยเหรอ ไอ้เชี่ยแม่งก็เยอะเกินไป เยอะเกินไปว่ะอุ้ยอุ้ย จะตายไหมเนี่ยกู ว่าเยอะ อันตรายจังวะ ไอ้เหี้ย เหี้ย โอ้ ว่าจะ ก็ไม่ใช่เล่นๆ โอ้อันยาวๆนี่คือรอดยากมากเลย เอาใหม่ก่อนเหี้ยไม่รอดเลยกู น่าจะอุ๊ย เกือบ ก็ถือว่าเกือบอยู่นะ โอ้เชี่ยไม่รอดเลยกูแม่งเลยแต่เอาไงดีตอนนี้ถึงจะรอด ไม่ อย่าขอร้องอย่า อย่านะอย่านะ อย่านะอย่า อย่าไม่แต่จะคิด โอเคไปแล้ว โอ้ยเหี้ยไม่รอดเลยกู ก็สำหรับเกมนี้ก็ถือว่าเกมที่สนุกมากอยู่นะครับผม ก็เป็นเกมที่เอาไว้เล่นเกมคลายเครียดดีนะครับผมก็ถ้าใครอยากไปเล่นก็ โหลดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมจาก Play Store นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับสำหรับคลิปหน้าก็ไปเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอ บ๊ายบายไปเจอกันใหม่นะครับ